สวัสดีครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามทั้งช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ สวัสดีไปยังผู้ติดตามทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆหล่อๆกันอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆออกจากอู่เราเลยนะครับ ก็ พามาชมนะครับเป็น อีซูซุนะครับ150 NPR ยาว 5 เมตรนะครับ คันนี้สวดทรงถือว่าทำออกมาแล้วหล่อเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ก็ชุดแต่งจัดให้เต็มนะครับ มีหมวกมีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แต่ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับรถคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครที่ได้ติดตามผมตั้งแต่ ประมาณคลิปที่แล้วนะครับ ก็คันที่เป็นหัวคัสซีนะครับ ที่เอาลงไว้ 2 คันนะครับ คันนั้นก็คันที่ 40,000 โลก็ส่งลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้จะ ไปประจำการนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เดินทางมาไกลครับ ไปกับเกือบ 3,000 กิโลนะครับ เป็น FC ของเรานะครับ ก็ จัดให้หล่อๆตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นป้ายเหลืองนะครับ เป็นป้าย บรรทุกรับจ้างโดยตรงนะครับ ก็ทำเป็นเรามีทั้งประกอบการป้ายเหลืองป้ายขาวดำนะครับ ก็คือทำให้ลูกค้าจบครบวงจรกับเราที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ป้ายทะเบียนถือว่าสวยเลยนะครับ 706161 นะครับ ก็คือเป็นรถรับจ้างถูกต้องโดยกฎหมายนะครับ วิ่งได้ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพวกนี้นะครับ ภาษีก็ ต่อให้ไปถึงปลายปีเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งโอนวิ่งทำเรื่องเอกสารที่ขนส่งนะครับ มาที่เรานะครับ ครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ก็ สวยครับรถคันนี้ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดดีนะครับ เอาเป็นว่าให้ลูกค้าชมไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นคอกบรรทุก แบบต่ำนะครับ เสมอหัวนะครับ เพราะว่าลูกค้าเราไปวิ่งทุเรียนแล้วก็วิ่งใช้ในธุรกิจนะครับ ธุรกิจก่อสร้างรับเหมาก็ไม่ค่อยได้ บรรทุกเยอะนะครับ ก็มาชมภายในกันนะครับ ภายใน ดูพวกล้อก่อนนะครับล้อเห็นไหมครับ พวกนี้ก็แถมให้กับลูกค้านะครับ เงาวับเลยนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ เป็นสีพวกนี้เป็นล้อกระทะอลูมิเนียมนะครับทำเสร็จออกมาแล้วหล่อๆเลยนะครับ ภายในกันนะครับ สภาพภายในก็ปูพรมแดงนะครับทำความสะอาดคอนโซลนะครับ ให้กับลูกค้าพวกนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แถมหัวเกียร์แต่งให้ลูกค้าไปเลยนะครับ สภาพภายในสวยเลยนะครับ สภาพภายในใหม่กริบเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงก็แพงครับ1.3 ล้านนะครับ ใครที่มีเงินเยอะก็เล่นรถป้ายแดงไปนะครับ ส่วนใครนะครับที่หา ตามงบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ คันนี้สเปคยาว 5 เมตรนะครับ 5 เมตร อันนี้กันชนด้านข้างเป็นกันชนสแตนเลสนะครับ แต่สแตนเลสก็จะมีความทนกว่าเหล็กนะครับก็ใช้งานกันไปยาวๆครับสภาพก็ทรงก็สีด้านล่างนะครับ คัสซีสวยมากครับรถคันนี้รถแค่4 ปี 5 ปีนะครับรถคันนี้5 ปี ถือว่า สวยครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดดีครับถือว่าให้พี่ๆน้องๆ FC เรา ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับรถมันสวยจริงๆคันนี้แล้วก็ พื้นลูกค้าสั่งเป็นปูพื้นเหล็กนะครับมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับก็ปูพื้นเหล็กให้กับลูกค้านะครับ บงทะเบียนพร้อมนะครับช่วงลงช่วงล่างก็คือเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายทุกอย่างผมเช็คให้หมดนะครับคันนี้เพราะว่าต้องเดินทางระยะกันถือว่าไกลพอสมควรนะครับก็มหาสารคามภูเก็ตก็ ประมาณ 1,400 กว่ากิโลนะครับใกล้ๆเราจะส่งทั่วประเทศนะครับลูกค้านะครับมาซื้อรถที่เรานะครับก็คือ เดินทางมาดูแค่ครั้งเดียวนะครับก็ที่เหลือเราจะจัดการให้หมดทั้งเรื่องเอกสารงานทะเบียนนะครับทุกอย่างเราดูแลให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับ ดอกยางก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะครับคัสซีสวยครับคันนี้คัสซีไม่มีที่ติเลยนะครับสังเกตดูหัวน็อตก็แล้วกันนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับรถคันนี้ ก็จะออกเดินทางเย็นนี้นะครับก็เดินทางไกลไปภูเก็ตนะครับก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ให้ดูภายในกันฝั่งนี้นะครับ รถทุกคันเราเก็บเราทำความสะอาดให้กับลูกค้านะครับเอาเข้าบ้านเรารอกันทุกคันครับ สวยครับ ระบบ ความร้อนอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีครับรถมันใหม่อยู่นะครับไม่รู้จะ ติตรงไหนดีเห็นไหมครับโลโก้จากตังปักพวกนี้เรือหมดนะครับรถบางเดิมไม่มีเฉียวชนนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ นี่ก็ลูกค้าใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับลูกค้าใช้เงินดาว ประมาณ 50,000นะครับก็เป็นเจ้าของรถได้นะครับ งวดก็10,000 กว่าบาทนะครับ ว่าสวยเลยนะครับ กิ๊บเลย อยากได้ที่สวยแบบนี้นะครับก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0926488897 นะครับ 0934737429 นะครับรถที่ร้านก็ ยังมีอีกมากมายหลายรุ่นนะครับให้ท่านเข้ามาเลือกเป็นเจ้าของนะครับ ก็ฝั่งด้านในอู่ก็มีอยู่หลายคันนะครับข้างในอู่ พวก130 150ก็มีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมนะครับมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทั้งลูกค้าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับก็ ให้การสนับสนุนของเรามาโดยตลอดนะครับทั้ง อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ไปส่งเชียงใหม่นะครับทีนี้ก็จะลงใต้นะครับเหนือใต้แล้วก็จะส่งทั่วประเทศนะครับสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ